หนึ่งจุดเก้า นะคะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะคะ นี่ค่ะท่อเดิมลูกค้านะคะ อันนี้คือท่อเดิมนะคะ เอ่อ เดินท่อเลสตรงมาไม่มีหม้อพักนะคะ เสียงดังไฟไม่ไหลนะคะ อันนี้เดิมผ่านะคะ เรามองข้างหลังแล้วจะไม่รู้ว่าผ่าแล้วนะคะ เพราะว่าแผลจะอยู่ข้างบน นี่ค่ะเดิมๆ แล้วก็ใส่แคทโมนะคะคันนี้ใส่แคทโมแล้วก็ ผ่าผ่าพักเดิม แคทโมมาเอาทางร้านนะคะ แต่ว่าพักเดิมลูกค้าเอามาเองนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ